ดึกดื่น คืนนี้เป็นคืนอ้ายสั่ง สองเฮาต้องไกลว่างว่าง สองเฮาต้องไกลว่างว่าง โลกนี้ดังอ้ายอยู่คนเดียว
ปาด ยิ้ม คักแท้ คักแท้ คือร้องเพลงม่วนแท้
โอ้ย อยู่คนเดียว รดผัก อยู่คนเดียว คักๆ รดผัก ไปแต่เช้าแต่ค่ำหากินนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ผักจะปลูกติเนี่ย
จ้า
ปาด
ผักฉันงามหลาย กำลังออกดอก ดอกจะปู้จะปี้เลยนะ
ปาด พี่น้อง พุ่น อันนี้คะน้า
อันนั้นคะน้าเห็ดหอมมาไปกินแล้วร่องนึง
ปาด สุดยอด สุดยอด งามเนาะ
เออ
อุ้ย งามแท้
ก็ดูมะเขือกำลังออกหน่วยนี่
อันนี้นี่ ปลูกนี่ก็คือได้ขายแม่นบ่
ได้ขาย
โอ้ แบบว่าสิมาถามเนาะ แบบว่า เห็นเขาเจ้ามาแต่กรุงเทพฯเนี่ย ยิ้มเห็นบ่ ผู้ใดก็มา ผู้ใดก็มา แล้วก็มีหลายๆ คนน่ะ คิดจะมาอยู่บ้านนอกเรา
แม่น
คิดจะมาอยู่บ้านนอก คิดจะมาใช้ชีวิตบ้านนอก ในฐานะที่ยิ้มอยู่บ้านนอก ยิ้มคิดว่าจังใดอะ
โอ้ย ถ้าจะคิดว่าจะอยู่บ้านนอก ต้องขยัน ต้องมีมานะ ต้องดูว่าบ้านนอกเขาทำอะไรกันแต่ละมื้อแต่ละวัน ทำแบบนี้ ทำพงทำผักก็ต้องดูลาดเลาว่า แถวบ้านเรากินอะไร ผักอะไรจะขายได้ ต้องดูลาดเลาทุกอย่างเด้ ตระเวน แต่ก่อนข่อยจะมาถึงนี่ ข่อยมาอยู่นี่ 10 กว่าปีนี่ เริ่มแรกอ่ะ ข่อยเก็บผักต้มขาย แล้วข่อยก็ไปหาดูตามหมู่บ้านว่าเขากินอะไรอะไร ข่อยก็เริ่มปลูกผักขายอย่างละนิดหน่อย กินได้มาเท่าทุกวันนี่ ต้องขยัน ต้องมีมานะ ต้องอดทน
คือว่าถ้าจะมาอยู่บ้านเฮาคือทุกอย่างนี่ ทุกมื้อนี่มันใช้เงินหมดเนาะ
ใช่ ต้องใช้เงินหมดทุกอย่าง
แม้กระทั่งเอาเริ่มต้นเลย เริ่มต้นจากน้ำดื่ม
แม่น
แล้วน้ำดื่มเราก็ซื้อ
ซื้อเขา
พริกเราก็ซื้อ
ซื้อทุกอย่าง
ผักทุกอย่างเราซื้อ
ซื้อหมด
คือถ้าจะอยู่แบบพอเพียงอยู่ได้
เราต้องอยู่ได้ แต่เราต้องปลูกของกิน
ปลูกของกินเอง
ใช่ บ่ต้องไปซื้อเขา
แม่น
อย่างละนิดละหน่อยแล้วก็กินไปวันๆ
ใช่
แล้วพอมันดีมันงามขึ้นมา มันเหลือแล้วก็เก็บขายได้
ใช่
นี่ยังได้ขายเลย
แต่ถ้าคิดสิมาอยู่แบบบ่มีอาชีพ
บ่มีอาชีพ
คุณต้องมีเงินก้อน
ใช่ ต้องมีเงินก้อนเงินถัง
ถึงจะอยู่ได้ถึงจะอยู่ได้สบายเนาะ
แม่น แม่น
อีหลีเด้อพี่น้อง อันนี้แม่ใหญ่หน่อยแบบว่ามาถ่ายอันนี้คือว่าได้ข้อคิด เพราะเป็นช่องหนึ่งเพิ่นเว้าน่ะ ถูกต้องเลยพี่น้อง คือว่าชีวิตบ้านนอกทุกวันนี้บ่ต่างจากเมืองกรุง
แม่น
แม่น คือว่าทุกอย่างนี่เริ่มจากตื่นเช้าเลยอะ
แต่เช้ามืดแล้ว
จ่ายกับข้าว
เออ
เพราะว่าสมัยก่อนเฮาตื่นเช้ามาเฮาจะไปหากับข้าวอยู่ในท่งในท่าเนาะ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้แล้ว
ร้านค้า
ร้านค้าอย่างเดียว กับข้าวซุมื้อก็หายาก อันปูปลานาน้ำหยังก็หายากเนาะ แต่ถ้าเฮาสิอยู่แบบพอเพียง อยู่แบบว่าแบบแม่ยายอิ่มเนี่ย อยู่แบบแม่ยายอิ่มเนี่ย
นี่ซื้อปลูกแต่ผัก แต่อาศัยแค่ไปซื้อกับมาเมียดปะผักเรา
เอาแค่หมูมา
เออ เอาแค่หมูแค่ปลา
ผักทุกอย่างหมด มีหมดพี่น้อง
มีหมดทุกอย่าง
เออ ทั้งบักพริก ทั้งหยัง
หอมผักชีมีหมด
มีหมด
ครบ ฮอลลีวูด
แม่น จังซี่นี่คืออยู่ได้ เหลือจากการกินคือได้ขาย
แล้วก็เราก็ปลูกเสริมเรื่อย ต่อเนื่อง ต่อเนื่องเรื่อย
เออ ถ้าอย่างนี้อยู่แบบพอเพียงได้
ใช่ อยู่ได้
แต่ถ้าสิมาอยู่แบบบ่มีอาชีพ พี่น้องต้องมีเงินก้อนอีหลีถึงสิอยู่ได้
ใช่ นี่อยู่ตัวเนี่ย แม่น พอได้กินไป
จังแม่ใหญ่หน่อยนี่บ่ค่อยได้ปลูกผักคือเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เช้ามานี่คือจ่ายอย่างน้อยๆ เช้าหนึ่งต้อง 200 300 แล้วได้ยิ้ม
ใช่
แม่น ต้องมีเงินแบบซื้อกับข้าว นี่ ไหนลูกจะไปโรงเรียน คือทุกอย่างใช้เงินหมดว่าซั่นเถาะ
นี่หมดค่าหมู เอาผักในสวนเจ้าของผัด
แม่น
นี่ก็จะตัดเนี่ย จะตัดหอม ตัดไอ้คะน้าเห็ดหอมไปผัดใส่หมู
ผัดใส่หมู
เออ
จังแม่ยายอิ่มนี่ เอาง่ายๆ คือว่า ผักที่เหลือจากการกินนี่คือขายก็มีรายได้
ขาย
บางทีก็ขายผัก ขายบักนาว ใช่ มีบักนาว
มีบักนาว ขายขี้เหล็กต้ม
เก็บขี้เหล็กต้ม
ใช่
นั่นแหละพี่น้อง
ก็ได้ พอได้ซื้อกับข้าวมาเมียดแต่ผักเรา ไปวันๆ ไปทีละเดือน เดือนหนึ่ง
แม่นแม่น ชีวิตทุกมื้อนี่มันใช้เงินทั้งนั้นเด้พี่น้อง บ่ว่าแต่อิหยังเนาะ จังแม่ใหญ่หน่อย สมมุติว่าแม่ใหญ่หน่อยบ่ได้ปลูกผัก แม่ใหญ่หน่อยมาซื้อผักนี่ก็ 10 บาทก็ไม่พอผัดก็ต้อง 20 แม่นบ่
ใช่
เออ ไหนจิผัก ไหนจิพริก
กะหล่ำขันกำลังห่อ กอใหญ่กำลังห่อ
โอ้ ผักกาด กะหล่ำพี่น้อง
ผักกาดขาวกำลังห่อเลยนั่นน่ะ ผักกาดขาวห่อเลยนั่นน่ะ
ใส่
นั่นน่ะ อันหมู่น่ะ ป่าผักกาดขาวนั่นน่ะ
อ๋อ ผักกาดขาวนี่นะ
เออ กำลังห่อ
อ๋อ
กำลังจะปูจะปูแล้ว
อันนี้กะหล่ำ อันนี้หว่านใหม่ติเนี่ย
หว่านใหม่
เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือสวนครัวของแม่ยายอิ่มนี่คือว่า
พริกงาม
ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นเงินหมด
อันนั้นผักกาดแก้วกำลังห่อ
อ๋อ นั่นผักกาดแก้ว อันนี้ผักกาดห่อ
อันนี้ผักกาดขาวห่อ อันนี้ก็ผักกาดขาวห่อ แต่มันคนละพันธุ์นี่
อ๋อ
กำลังห่อแล้วเนี่ย กำลังห่อ
กำลังห่อ อันนี้บักพริกพี่น้องเนี่ย บักพริกเนี่ย
พริกขาวหยวก
บักพริกขาวหยวกนี่พี่น้อง ป๊าด
งาม ทำรุ่นได้หน่อยเดียว
อันนี้บักพริก บักพริกนี่เพาะเองแม่นบ่
เพาะเองไง เอาออกมาปลูกนี่
สุดยอดเลยพี่น้องนี่ เพาะเองเนี่ย เบิ่งเนี่ยผัก เจ้าเบิ่งพี่น้องทุกอย่างนี่ขายได้หมด เอามะม่วงนี่ก็บ่ทันได้ออกดอกเนาะ
เออ กำลัง
จังตะไคร้นี่ ตะไคร้นี่เดือนหน้าเขาก็ออกหมดแล้วพี่น้อง
เออ ปลูกตะไคร้ไว้ขายกัน
เออ ตะไคร้นี่ก็ไว้ขายได้นี่คือ อันนี้ได้เป็นพันนี่พี่น้องเนี่ย
ใช่ เป็นพัน
เออ ตะไคร้นี่ได้เป็นพัน
เขาเหมา
กล้วยเนี่ยขายได้หมด ทุกอย่างขายได้หมดเลยในสวนนี่พี่น้อง
ผักงามเพียบ แล้วจะได้ตัดกินแล้วนั่น
ในกระถางก็มีแต่ผักพี่น้องมาเบิ่ง สิพามาเบิ่งผักในกระถางเนาะ
เดี๋ยวไปดูป่าผักบุ้งฉันอีก
เนี่ย เปิดพี่น้องมึงแน่เนี่ย
ปลูกใหม่มันเห็นปลูกได้สอง
ขายได้หมดเลยนี่พี่น้องเนี่ย เพราะว่ากินนะกินบ่ทันดอกแม่นบ่ยิม
บ่ทันกันแล้ว เดี๋ยวมันออกต้นใหญ่ขึ้นมา ออกช่อดอกก็ตัดขายแล้ว
ตัดขายแล้ว
ตัดขายตัดกิน
แม่น แม้กระทั่งบักหว้าพี่น้อง บักหว้าต้นนี้ ปีนี้ก็เฮ็ดรายได้
ได้ 300 กว่าบาท
300 กว่าบาท บักหว้าต้นนี้นะ
ขึ้นเก็บ โอ้ ดก
คือทุกอย่างเป็นรายได้หมดเนาะ ถ้าอยู่แบบนี้อยู่ได้เนาะ ยิ้มเนาะ
เออ ใช่
บ่ต้องใช้เงินหลาย แต่คันเฮาสิมาอยู่โดยไม่มีอาชีพ
ผักบุ้งก็จะได้ถอนขายแล้ว
อันยิ้มแนะนำเด้อว่า อันแนะนำแหน่ผู้ใดที่สิแบบจากเมืองกรุง ถ้าจะมาอยู่บ้านนอกเราโดยไม่มีอาชีพนี่
โอ้ พี่น้องเอ้ย ถ้าจะมาอยู่บ้านเฮาน่ะ
ถ้าไม่มีอาชีพเลยนี่
ต้องวางแผนดีๆ ต้องมาดูลาดเลาว่าบ้านเราอยู่ยังไงกินยังไง มีที่ทางขนาดไหน จักงานสองงานก็ยังดี ปลูกผักขายวิ่งขายนี่ได้เงินใช้บ่อึด ถ้าเราขยันอดทน ต้องมีมานะ
นอกจากว่ามีเงินก้อนเกษียณเนาะ
ใช่ แต่คนจะมาอยู่บ้านสบายๆ ต้องมีเงินก้อนเงินถังมานอนกิน
ถ้าคุณมามีเงินก้อนเงินถังมาอยู่โดยไม่ทำอาชีพอะไรเลย ก็อยู่ได้ เมื่อ
แต่บ้านนอกน่ะ เขาปลูกผักกินปลูกผักขายทั้งนั้นอาศัยซื้อแค่กับ
แม่น
แล้วมาผัดผักเรานี่
แม่น เพราะว่าทุกวันนี้บ้านนอกเรานี่ใช้เงินทั้งนั้นเลยพี่น้อง
โอ้ เงินครั้งเดียว
เงินทุกอย่างเหมือนกับชีวิตในเมืองกรุงไม่แตกต่าง ไม่แตกต่างจากเมืองกรุงเนาะ
กันเลยแหละ
ทุกอย่างบ่แตกต่างกันเลย
ซื้ออย่างเดียว แต่ว่าดีเรามีผักเยอะ
เพียงแต่ว่าเรามีผักมี
เออ แล้วปลูก
เยอะ
เหลือแล้วก็วิ่งขาย แล้วก็กินนำ วิ่งขายนำ แล้วก็ซื้อกับมาเมียดผักเรานี่แหละ พริกเราก็ปลูก ปลูกทุกอย่างที่ว่าของกินได้ปลูกทุกอย่าง
คือถ้าอยู่แบบแม่ยายอิมพี่น้องอยู่ได้แบบสบายๆ เนาะ
นู่นน่ะ โลกงโลกอข่อยบ่อึด เต็มเปี้ย
เออ บักหุ่งบักหยังมีหมดทุกอย่าง พริกเพิกผัก ทั้งพู้นก็มีนะพี่น้อง พู้นน่ะ ทั้งหมดแต่แม่ยายหน่อย
ป่าใหญ่
อันนี้เป็นเนื้อที่ 1 ไร่เด้พี่น้องเนี่ย เนื้อที่ 1 ไร่เนาะ อันชายพี่น้องเห็นบ่ ชายรั้วนี่คือมะนาว มะนาวหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มะนาว มะพร้าว อะไรมีหมด
มะนาว มะพร้าว
ผักเม็กก็ขายได้
ผักเม็กก็ขายได้
เก็บไปขายได้
เออ ดอกแค ดอกเคอขายได้หมด
มีหมดทุกอย่างของกินบ้านฉันนะ
เราขยัน คือขอเพียงแต่ขยันนะพี่น้อง
ขอให้ขยันก็อยู่ได้
แม่น ไม่อด เราผัก แม่ยายอิมเราขายผักดีเพราะว่าหยัง ว่าผักเราปลอดสารพิษเนาะ
ปลูกธรรมชาติ ใส่แค่แกลบ ขี้หมู ขี้งัว สามอย่าง สับปนดินไว้
แม่นแม่น
หมักไว้จักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาแต้มผัก อู้ งามคัก ดูว่า ดูป่านู่นว่านู่น
คือถ้าไม่มีหนี้ไม่มีสิน อยู่แบบนี้สบายมากเลย
สบายเลย
เออ ไม่มีหนี้ไม่มีสินเนาะ อยู่แบบสบายนะพี่น้อง อันเวลายามเว็นกะไปถ่ายคลิปแหน่ เป็นอาชีพเสริมเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ ไปถ่ายคลิป
นี่แหละ แม่ยายหน่อยมาพามาเบิ่งว่า เออ เห็นเขาเจ้า เห็นหลายๆ คนนะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าหลายๆ คนแบบมาบ้านนอกสิก็บอกกับแม่ยายหน่อย โอ้ย อยากมาอยู่บ้านนอกเด้ อยากมาอยู่บ้านเด้ คือแม่ยายหน่อยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คิดอย่างนั้นเนาะ เมื่อก่อนนี่ คิดจังซั่นว่า คิดว่าเอาไปอยู่บ้านเฮาน่ะ น่าจะดีกว่าเมืองกรุง แต่พอมาอยู่แล้ว แม่ยายหน่อยก็เกือบบ่รอดคือกันพี่น้อง แต่ว่าโชคดีแม่ยายหน่อยมีอาชีพเนาะ แม่ยายหน่อยเย็บผ้า เย็บผ้าก็คือมีรายได้นะพี่น้อง มีอาชีพ ก็เลยอยู่ได้ ถ้าไม่มีอาชีพนี่บอกเลยว่าไปบ่รอด
จบข่าว
จบข่าวเลย
อยู่บ้านนอกต้องอดทน
ถ้าทำนาอย่างเดียวเนี่ยบ่ไหว บ่รอดพี่น้อง บอก
ทำทุกอย่างเนี่ย
ถ้าทำนาอย่างเดียวบ่ไหวบ่รอด นี่แหละพี่น้อง เอาเกร็ดแบบ เอาความรู้นิดๆหน่อยๆเนาะ แบบมาถามคนที่แบบเฮ็ดอาชีพเกษตร เฮ็ดอาชีพแบบ
ทำทุกอย่าง
เออ ทำทุกอย่างนี่มาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่า
ทำทุกอย่างด้วย มะม่วงอะไรปลูกเองหมดเลยเนี่ย
อันให้สำหรับคนที่อยู่เมืองกรุงเนาะ ที่บ้านเฮาที่ไปอยู่เมืองกรุงน่ะ ให้ลูกหลานหลายๆคนที่คิดจะมาอยู่บ้านนอกเนาะ เบิ่งเนาะ แต่ถ้าท่านมีเงินก้อน มีเงินถังก็ เออ โอเค มาอยู่ได้แบบสบายเนาะ แต่ส่วนใครไม่มีเงินก้อนเงินถัง ถ้าจะมาอยู่แบบบ้านเรานี่คือคุณต้องมีอาชีพแบบนี้เนาะ ถึงจะอยู่รอด
อยู่อย่าง
พี่น้องเนาะ
ทำแบบพอเพียง
ทำแบบพอเพียง
อยู่ได้
อยู่รอด
เออ อยู่รอด
เออ ตามองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นแหละพี่น้องเนาะ
มีอะไรก็ปลูกไปกินไป
แม่น ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็เหลือจากนั้นเราก็สามารถขายได้
ขายได้
อันนี้เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาอยู่รอดได้นะพี่น้องเนาะ
ใช่
โอ้ พี่น้องกะมื้อนี้กะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่เนาะ ยิ้มเนาะ
จ้า
กะ
อวยพร
เออ
อวยพรให้พี่น้องเอฟซีทั้งหลาย สุขสันต์ปีใหม่เด้อ อันลูกหลานก็บ่มีอะไรดอก บอกให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อจ้า
ร่ำรวย อันเฮงๆ ปังๆ
เฮงๆ ปังๆ ปีใหม่ทุกคนเด้อจ้า
ตลอดปีหน้าและตลอดไปเด้อพี่น้อง
ตลอดไป เด้อ ตลอดไปเลยจ้า
ขอบคุณหลายๆ จากใจแม่ยายหน่อย แล้วก็ทีมงานเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณจากหัวใจอย่างสุดซึ้ง
ขอบคุณทุกคนทุกเอฟซีทุกคนทุกท่านทั้งหลาย ปู่ย่าตายายที่ดูลูกหลานเล่น
ขอบคุณ
กดไลค์กดแชร์ ลูกหลานพอได้อยู่ได้กิน ขอบคุณมากๆ เลยจ้า